โอเคก็สวัสดีสวัสดีครับผมตอนนี้มาอยู่กับผมกับอูซ่าตุนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น map กระโดดกันเลยนะฮะโอเค ก็ map นี้ผมก็สร้างเองนะฮะก็ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าใส่ของอะไรมั่งนะฮะ ก็ ขั้นตอนแรกเราต้องไปช่วย เอ็น พี ซี นะครับมันถูกซอมบี้อันนี้คุมมันอยู่นะฮะเดี๋ยว ไปครับว่าซอมบี้มันจะกัดเราหรือไม่นะฮะลองดูนะฮะ โอเค ก็สร้างแมปเล่นเองฮะ เอาไม่กัดเลยครับ อุ้ย ต้องตีมนะ อ้าว what โอเค ก็ไปกล่องไหนก่อนกล่องนั้นก่อนเลยนะฮะเดี๋ยว โอเค ไปเลยครับ โถ ง่ายครับผม ง่ายกระจอกกระจอกนะฮะอู้มี ender pearl ด้วยเหรอ โอ้โห เจ๋งหมดเลยนะ อู้ ได้ ender pearl มานะครับกับ มีอีกหลายอันเลยเดี๋ยวผมตกก็ดีครับ เดี๋ยวผมว่าเอา ender pearl เป็นลูกนะฮะแล้วก็นี่สามบล็อกนะ บล็อกไม้นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวผมจะกดมั่วอะไรอีกเนี่ย โอเคห้ามต่อครับแบบนี้และห้ามขุดบล็อก อะไรสิ้นนะฮะ โอเค ได้อยู่นะอุ้ยเอ้ยจะปะจะปะอ่าไม่ตกนะฮะ อุ้ยเกือบตกกันเลยเกือบตกกันเลย ห้ามโปครับผมแบบนี้โอเคเดี๋ยวไปตรงไหนกันต่อนะ โอเคทางนี้ต่อนะ โอ้แล้วก็กระโดดขึ้น อุ้ยอุ้ย what the โอเคมีอะไรโอ้ยเจ๋งไปกันเลยนะฮะ ดาบโอ้โหเจอแจ๊นี่น้ำยามองเห็นฮะ แปดนาทีเลยเหรอ ผมว่าผมกินเกาะเอ้ยยัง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  ครับบวกกับซอมบี้นะครับโอ้ยผมเสียตกมากๆเสียตกจริงๆนะฮะ จึ๊บอ่า ถ้ามีเสียงอะไรข้อผิดพลาดหรือข้อผิดพลาดอะไรก็ผมก็ขอโทษกันด้วยนะฮะ โอเค โอ้ยรอดนะรอด รอดโอ้โหย โอ้โหชุดกว่าครับผม เซียนกันเลยเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรอีก มีอันนี้ด้วยเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องอ่านหรอก ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอะไรนะเดี๋ยวลองปาดูว่าพูดถึงไหม ว่า อุ้ยปาได้ด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมลองวาร์ปไปกันนะแวบกินก่อน กินก่อนกินก่อน กินก่อน ผมว่าน่าจะปาไม่ถึงนะ วัดวัด นั่นไงผมว่าแหละ เดี๋ยวของ ไอ้เหี้ยโอ้โห เดี๋ยวเอาไปใหม่นะไปใหม่ไปใหม่ นั่นไงผมว่าแหละของผม วัดวัดวัดโอ้โหช่วยช่วยชีวิตเรา เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง อ๋อมันห้ามขุดบล็อกใช่ไหมครับ ได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันครับว่าอย่าขุดบล็อกใช่ไหม ได้ครับผม อาจจะมีเสียงเหมือนตุ๊ดผมก็ขออภัยด้วยครับ แต่ผมไม่ได้เป็นตุ๊ดนะฮะ ผมบอกเลย ตอนนี้ผมเสียตกมาก ห้ามต่อบล็อกอะไรทั้งสิ้นครับ แต่ห้ามขุดบล็อกนี่สิเป็นเป็นอะไรเจ๋งเลย อ่าตอนแรกซอมบี้มันก็จะมาจัดการเรานะฮะ ก็ ก็ตีครับผม ไม่มีอะไรนะฮะโอเคนี่ ห้ามขุดบล็อกใช่ไหมครับได้เลยนะฮะได้เลย ได้เลยเรียบร้อยครับก็ในกล่องมีอะไรเนาะ เอาเอาโอ้โหอะไรเนี่ย เอาเอา เฮ้ย What the fuck เอาขุดบล็อกเอา ขุดประตูเขาไม่ได้ขุดบล็อกอ่า ชนะกันแล้วไปเพื่อน ไปไป ไปเพื่อนเอาไม่ไปอะ ไม่ไปแล้วไม่ ฮะ อันนี้กินนะฮะโอเคตอนนี้เราก็ได้กลับบ้านกันแล้ว โอเคก็จบไปแล้วครับแมปนี้ฮะ โอเค อุ้ย what the ก็โอเคครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี